วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมทำประกัน
พรุ่งนี้ลูกผมอ่ะจะไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดอ่ะ ผมอะกลัวลูกผมประสบอุบัติเหตุ แต่ลูกผมอะยังไม่มีประกันเลยครับทำยังไงดีครับอาจารย์
งั้นต้องแบบนี้ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา จ่ายเบี้ยประกันต่ำแต่ความคุ้มครองสูงเนี่ยเหมาะกับลูกพี่เลย จะไปทัศนศึกษา
ขอถามอะไรหน่อยสิพ่อหนุ่มฉันน่ะทำอาชีพค้าขาย รายได้ก็ไม่แน่นอน วันไหนนะ ฉันไม่มีแรงนะ ฉันจะทำยังไงเนี่ย อดตายกันทั้งบ้านแน่เลย
ป้าเนี่ยต้องไปทำเนี่ยประกันชีวิตแบบตลอดชีพเพราะว่ามันสามารถคุ้มครองได้ตลอดชีวิต เช่นเนี่ยมีการคุ้มครองรายได้ และก็ยังสามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานป้าได้อีกนะเขาถามว่าขายเท่าไหร่
เจอพิษโควิดเข้าไป ลูกก็ยังเล็กอยู่ กลัวจะไม่มีเงินเก็บส่งลูกเรียน ทำยังไงอะทีเนี้ย
อาจารย์ก็บอกว่าให้เราทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ดูสิ เพราะถ้าทำแล้วนะ จะได้การคุ้มครองเวลาเจ็บป่วย แถมยังมีเงินสะสมเป็นทุนไว้ส่งลูกเรียนด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
Song Song กังเด Song กันเด
อาจารย์มีเรื่องให้ช่วย ผมเนี่ยโตคนเดียวมานานแล้วนะ อายุก็ปูนนี้แหละ ผมแก่ตัวไปเนี่ยลูกหลานก็ไม่มี ผมจะทำยังไงดีครับอาจารย์
งั้นลุงเนี่ยต้องทำประกันชีวิตแบบเงินได้ประจำหรือว่าบำนาญนะ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินให้ยามเกษียณ จริงๆอ่ะรายละเอียดอะมันมีอีกเยอะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดอ่ะก็โทรไปที่หนึ่งหนึ่งแปดหก